แล้วพี่น้อง มากินข้าวเช้านำยายเด้อจ้า กำลังเหลืองใส่ไข่ วันนี้มื้อนี้หมกใส่ไข่นำ คิดว่าสิแซ่บอยู่หอมเพราะว่า เที่ยวก่อนยายก็หมกไปแล้วแต่ว่าเที่ยวนี้ยายใส่ไข่นำ ผ่านมาได้จักมื้อแล้วยายกินแต่ว่าเที่ยวนี้ยายใส่ไข่นำ เริ่มหอมแล้วพี่น้อง พอดีกับยายหิวข้าวพอดีหลานเอาปลามาให้เนาะ ได้เต็มถังเอาโลดมีแต่ปลามัดกับปลา ซิ่วแก้วปลาซิ่วหางแดง ปลาลง ตรงเขียว ยามเขาปล่อยน้ำออกจากนาเขาก็หยิบถุง ผ้าเขียวผ้ามุ้งเขียวแล้วพี่น้อง เฮ็ดเป็นถุงยาวๆไปเขาก็ยามเอา ปลาใหญ่คือสิบ่ลงดอกเพราะว่ามัน แล่นขึ้นได้ ก็นี่ละอาหาร เกิดแล้วยาย เขา ลูกเขาก็แกงปลาใส่บักเขือบักหยังอยู่แกงกะทิยายบ่มักบ่อยาก ไปเจาะ ตรวจโรคประจำปีอยู่อนามัยมา พอดีกับหิวข้าวแล้วไวพอดี สุเทียนเป็นเที่ยงก็บ่ได้มาเดะพี่น้องเอ้ยได้ห่อขนม พกขนมพกข้าวไปนำ พกน้ำไปนำ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กำลังหอมเลยใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องหิวอดเอาอดเอา จักพักหนึ่งเออนี่นี่นี่ ทางใบตองพับหนาๆนะสักก่อนเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องรอกินจ้า